สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Channel Bird Eye View วันนี้เรามาพบเจอกันอีกครั้งนะคะ และแน่นอนค่ะในเดือนแห่งความรักแบบนี้นะคะ เราจะมาดูกันว่าเขาที่คุณนึกถึงนี้นะคะเขาเนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคุณบ้างนะคะ ซึ่งคนคนนี้เนี่ยน่าจะเป็น 1. แฟนเก่าของคุณนะคะ 2. แฟนของคุณ 3. เป็นคนที่คุณแอบชอบหรือว่าแอบปลื้มนะคะ 4. เป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนและ 5 ก็คือเป็นคนคุยที่สาบสูญนะคะหรือเป็นคนที่หายไปจากชีวิตคุณแล้ว กองไพ่ประกอบไปด้วยกองที่ 1 2 3 4 แล้วก็ 5 นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับกองที่ 1 วันนี้เราจะเปิดแบบรันกันยาวๆยาวๆยาวๆไปเลยนะคะ เราจะมาดูกันซิว่าเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้างนะคะ หรือถ้าเขาบอกได้เนี่ยเขาอยากจะบอกอะไรนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับชีวิตเขามาเริ่มกันนะคะ คนคนนี้เนี่ยเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณคะ โอเค มาเริ่มกันก่อนนะคะสำหรับคนที่แอบชอบนะคะ ตัวเขาอ่ะนกว่าสำหรับคนแอบชอบนะเขาอาจจะมีคนที่เขาจริงจังด้วยในระดับหนึ่งหรือเขาอาจจะมีใครบางคนที่อยู่ในใจเขาแล้วนะคะสิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณคือเขาอ่ะน่าจะมีคนที่อยู่ในใจเขาแล้วในระดับหนึ่งนะคะตัวเขาเหมือนยังมองไม่เห็นอนาคตในความสัมพันธ์นี้กับคุณสักเท่าไหร่ เพราะว่าสาเหตุที่เป็นแบบนี้ตัวเขายังอยากได้สเปซยังอยากได้พื้นที่ในความสัมพันธ์นี้อยู่เมื่อเขาไม่สามารถที่จะให้อนาคตในความสัมพันธ์นี้กับคุณได้สิ่งที่เขาทำได้คืออาจจะต้องเว้นระยะในความสัมพันธ์นี้นะคะเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขายังไม่อยากให้เขาเป็นเรื่อง toxic หรือเป็นเรื่องไม่ดีในชีวิตของคุณ ทีนี้มาคนคุยความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนกันบ้างนะคะสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเขาน่าจะอยากบอกคุณว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ตรงกับ type หรือว่าตรงกับสเปคเขาในหลายๆอย่าง ตัวคนคนนี้เขายังอยากมีคุณในชีวิตค่ะแต่เขายังไม่อยากให้คุณไปคาดหวังอะไรกับเขาเยอะสาเหตุที่เป็นแบบนั้นน่ะก็เพราะว่าเขาเป็นคนที่ เหมือนเขายังรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ fulfill หรือว่ามันยังเติมเขาไม่ได้ไม่เต็มนะคะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่หน้าตาหลายๆอย่างตรงกับสเปคเขาก็เถอะแต่เขามองหาคนที่นอกจากจะมี ความตรงสเปคเขาด้วยอาจจะต้องให้อนาคตหลายๆอย่างในความสัมพันธ์กับเขาได้ด้วยหรืออาจจะต้องมีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกันกับเขาด้วยนะคะมันถึงจะไปในทิศทางเดียวเขาอันนี้คือสิ่งที่เขาน่าจะอยากบอกคุณ มาคนมีคู่กันนะคะ คนมีคู่เนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณเนี่ยนะคะ คืออะไรคะ ขอดูหน่อยสิ เขารู้สึกผิดนะคะ ไม่ว่าอะไรที่ผ่านมาที่เขาเคยทำให้คุณผิดหวัง เขาเคยทำให้คุณเสียใจ เขารู้สึกผิด คุณเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของเขาเลย เขารู้ว่าไม่ว่าเขาหันกลับมายังไงอ่ะ คุณยังอยู่ตรงนั้น เขาพยายามเปิดใจ พยายามปรับปรุงตัวในหลายๆ ครั้งในความสัมพันธ์นี้ แต่เขายังมีความเป็นเด็กอะค่ะ หรือบางครั้งเขาให้อิสระกับชีวิตตัวเองมากจนเกินไป จนเขาลืมคิดว่าคุณจะรู้สึกยังไง หรือคุณจะคิดยังไง แต่เขาอยากจะให้คุณรู้นะคะว่าเขารู้หมดว่าเขาทำอะไร เขารู้หมดว่าเขาไม่แฟร์กับคุณ ไม่ยุติธรรมกับคุณในบางครั้ง แต่เขารักคุณนะคะ แล้วคุณเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของเขา ทีนี้มาคนคุยที่สาบสูญ คนคุยที่สาบสูญเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณคือ เขาไม่ได้อยากจะตัดคุณนะคะ แต่ตอนนี้เขายังไม่พร้อมที่จะกลับมาในชีวิตของคุณ เพราะเขามีใครบางคนที่อยู่ในชีวิตเขาตอนนี้ สิ่งที่เขาทำได้ในตอนนี้คืออาจจะเป็นการยังเก็บคอนแทค ยังเก็บ เครื่องมือในการสื่อสารช่องทางในการสื่อสารกับคุณเอาไว้ เพราะเขาเชื่อว่าแนวโน้มในวันหนึ่งอ่ะ เขาอาจจะได้กลับมาพูดคุย ได้กลับมาสื่อสาร ได้กลับมาประคองให้คุณอยู่ในชีวิตอีกครั้ง ความสัมพันธ์นี้เขารู้สึกว่ามันไม่ประสบความสำเร็จไปอย่างที่คิดก็จริง แต่เขายังอยากมีคุณในชีวิตมากๆมากๆ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิต ควีนถือเหรียญขึ้นคืออะไรคะ เขา รู้สึกว่าคุณเป็นคนที่อาจจะไม่ได้แคร์อะไรเขาแล้วในตอนนี้ อาจจะไม่ได้คาดหวังความมั่นคงกับเขาแล้ว อาจจะไม่ได้รอเขาแล้ว แต่เขาอยากจะให้คุณรู้นะคะว่าเขายังมีความรู้สึกดีๆให้กับคุณอยู่ ไปกับแฟนเก่ากันนะคะ แฟนเก่าคุณในตอนนี้เขาน่าจะมีคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้ว ตัวเขาเหมือนสองจิตสองใจค่ะ ที่เขาจะติดต่อสื่อสารมาพูดคุย มันเหมือนกับเขาค่อนข้างระมัดระวังตัวมากเลยในการเข้าหาคุณ ไม่มากเกินไป ไม่น้อยเกินไป ตัวเขาตีกับตัวเองมากๆ ว่าแบบเฮ้ยจะติดต่อมาดีไหม จะอะไรดีไหม เพราะว่าถึงแม้ว่าสถานะจะเปลี่ยนไปแล้ว เขาก็ยังอยากพูดคุยกับคุณอย่างสม่ำเสมอ เพราะอะไรคะ คุณเป็นคนหนึ่งที่เขายังอยากมีไว้ในชีวิต เพราะคุณเป็นคนดีคนหนึ่งในชีวิตของเขา ไปลุยกันต่อนะคะกับ กองที่2นี่มาเริ่มกันแล้วนะคะสำหรับไพ่กองที่2ดูกันสิ สำหรับไพ่กองที่2นะคะคนที่คุณไปแอบชอบเขาเนี่ย คนที่คุณไปแอบชอบเขานะคะเขามีอะไรอยากจะบอกกับคุณ เขาอะ สำหรับคนแอบชอบก่อนเนาะคนคนนี้เขายังอยากประคองคุณไว้ในชีวิตค่ะไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่ง เป็น connection ใหม่ๆหรือเป็น beginning ใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตเขาเขาไม่เคยรู้สึกว่าคุณเป็นเรื่อง toxic ในชีวิตเขาเลยนะแต่เขาอยากให้คุณรอก่อนนะคะรอในการเข้าหาเขาไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปเพราะในเวลาเนี้ยเขาเหมือนยังไม่อยากให้ใครมาคาดหวังกับเขามากเขาค่อนข้างมองความรักแบบเป็นเหตุเป็นผลถ้าใครจะเข้ามาในชีวิตเขาจริงๆอยากให้ใช้ความผูกพันในการเข้ามาในชีวิตเขามากกว่าการแบบจีบเขาหรือว่ามุ่งเข้าหาเขาโดยตรง ทีนี้ขอบคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวคนคนนี้เขาค่อนข้างเป็นตัวเองในหลายๆอย่างเวลาที่อยู่กับคุณแต่เขายังรู้สึกว่า เหมือนเขายังรู้จักคุณไม่มากพอหรือยังรู้จักคุณไม่ดีพอบางคนเป็นเพื่อนของเพื่อนร่วมกันเขาน่าจะไปได้ยินข่าวอะไรบางอย่างเกี่ยวกับคุณมาแล้วมันทำให้เขารู้สึกว่า เฮ้ยมันจะโอเคหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยคือข่าวที่เขาไปรับรู้จากคุณน่ะข่าวที่เขาไปรับรู้เนี่ยมันเป็นข่าว ของคุณจากบุคคลที่3มันเลยทำให้เขายังไม่มั่นใจในความสัมพันธ์นี้เท่าไหร่นะคะซึ่งมันอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตแล้วล่ะเป็นสิ่งที่โหมันเกิดมานานแล้วแต่ว่าตัวเขาก็ยังไม่มั่นใจว่าเฮ้ยมันจะ work ไหมหรือมันจะโอเคไหมหรือมันจะดีไหมนะคะถ้าเขาเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยยังไม่อยากให้ ตัวคุณเนี่ย คาดหวังกับเขาแต่เขาอยากเจอนะคะอยากเจออยากใช้เวลาอยากศึกษาคุณให้มากกว่านี้อยากดูซิว่าที่คนอื่นพูดมามันจริงหรือเปล่า ไปกันต่อนะคะกับคนมีคู่ แฟนของคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยนะคะเขาน่าจะอยากบอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ตรงกับ type หรือตรงกับสเปคเขาเลยในหลายๆอย่าง แต่คุณเป็นคนดีมาก แล้วเขารู้สึกว่าการมีคุณในชีวิตอะ มันค่อนข้างที่จะเติมเขาได้เต็มในหลายๆอย่าง เขาอาจจะไม่ใช่คนที่แก้ปัญหาเก่งค่ะค่อนข้างเป็นคนหนีปัญหาด้วยซ้ำ แต่ ตัวเขารู้สึกถึงความเป็นครอบครัวกับคุณน่ะหรือการอยู่กับคุณน่ะมันมีความเป็นครอบครัวอยู่ในนั้นความสัมพันธ์เนี้ยเขาอาจจะไม่สามารถที่จะ control คุณได้หรือคุณอาจจะไม่สามารถที่จะ control เขาได้แต่ต่างคนต่างรู้หน้าที่ของตัวเองแล้วเขารู้สึก happy นะคะในการอยู่กับคุณ คุณเป็นคนที่ไม่ได้ตรงกับสเปคเขาแต่เติมเขาได้เต็ม ทีนี้ คนคุยที่สาบสูญสำหรับคนคุยที่สาบสูญนะคะ ตัวเขาอยู่ในสภาวะที่เขาไม่มีทางเลือก เขาคิดมาแล้วสักระยะหนึ่งแล้วที่จะปล่อย connection นี้ไป หรือว่าปล่อยความสัมพันธ์นี้ไป เขาได้ตัดสินใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะ เขารู้สึกว่าสิ่งที่เป็นในตอนนี้มันน่าจะแฟร์ทั้งกับคุณแล้วก็กับเขา เพราะเขารู้สึกว่าพอเขาประเมินข้อดีข้อเสียในความสัมพันธ์นี้ มันไม่น่าจะ work หรือมันไม่น่าจะไปกันได้หลายๆอย่างในความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะ มันเข้ากันไม่ได้ 100% แต่ เขายังอยากเป็นเพื่อนหรือยังอยากเป็นสถานะอื่นกับคุณในชีวิตนะคะ แล้วเขา plan ที่จะติดต่อสื่อสารมาด้วย แต่ว่าอาจจะเป็นใน status อื่น แฟนเก่ากันนะคะ แฟนเก่าของคุณตัวเขาดูอึดอัดมาก เขาส่องอะอยากรู้ว่าคุณเป็นยังไง ชีวิตของคุณเป็นยังไงในตอนนี้ เขามองว่าคุณน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างเลือกเยอะมากๆในเรื่องของความรักตั้งแต่เราเลิกกันไปนะคะ หรือคุณน่าจะเปลี่ยนไปเยอะมากๆตั้งแต่คุณกับเขาเลิกกันไป เขารู้แล้วล่ะว่าคุณน่าจะ move on ในระดับหนึ่ง ตัวเขารู้แล้วล่ะว่าความสัมพันธ์นี้มันน่าจะไม่ได้กลับมา ตัวเขายังคิดนะคะว่าวันหนึ่งถ้าคุณและเขาเติบโตมากพอหรืออะไรหลายๆอย่างมันโตไปมากพอแล้วอ่ะคุณกับเขาจะได้กลับมากันอีกครั้งแต่มันน่าจะยังไม่ใช่ตอนนี้ ไปกันต่อนะคะกับ Pick a card อันที่3ไหนเรามาดูกันสิ คนที่เลือกไพ่กองนี้เนี่ยนะคะเขามีอะไรที่อยากจะบอกกับคุณ โอเค มาคนที่แอบชอบกันก่อนนะคะ3ถ้วย reverse คืออะไรคะ นกว่าคนคนนี้มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนกันน่ะ บางคนอยู่ใน friend zone แต่ทีนี้ประเด็นคือนกว่าคนคนนี้เขามีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเหมือนที่คุณเองก็น่าจะรู้สึกดีๆกับเขา connection เนี้ยมันไม่น่าจะใช่ connection ของการแบบแอบชอบกันฝ่ายเดียวอะไรเงี้ยมันน่าจะมีความรู้สึกดีๆอยู่ในนั้นแต่ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตเลยนะคะแต่เขายังไม่พร้อมที่จะใส่ความพยายามในความสัมพันธ์นี้ เขารู้สึกถึงความเข้ากันได้บางอย่างระหว่างคุณกับเขาบางคนมีนิสัยคล้ายกันบางคนมีความชอบเหมือนกันบางคนมีอุปนิสัยบางอย่างที่ค่อนข้างตรงกันระหว่างคุณกับเขาอะ แต่ทีนี้เขาอยากจะแฮงความสัมพันธ์นี้ไว้ก่อนค่ะ เขารู้สึกว่าตอนนี้ถ้าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มในตอนนี้มันไม่น่าจะ work ทั้งกับตัวคุณแล้วก็กับตัวเขาเหมือนเขาอยากเติบโตหรืออยากเข้าใจคุณหรืออยากเข้าใจตัวเองให้ได้มากกว่านี้ก่อนเพราะจริงๆอ่ะถ้าสมมุติว่าความสัมพันธ์นี้มันขยับไปอ่ะเขารู้สึกว่าการจะกลับมาเป็นเพื่อนกับคุณน่ะอีกครั้งมันน่าจะยาก ทีนี้กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เหมือนกับคนคนนี้นกว่าเขาน่าจะยังมีเรื่องของการ อาจจะยังเป็นเพื่อนกับคนเก่าๆหรือยังมีการติดต่อพูดคุยกับคนเก่าๆในชีวิตเขาอยู่อะ เขาอะยังอยากได้อิสระในความสัมพันธ์นี้อยู่และค่อนข้างชัดเจนว่าเขาอยากได้อิสระตัวเขาเหมือนมองว่าคุณเป็นความสดใสหนึ่งของเขาการได้มีคุณในชีวิตอะมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง happy ในระดับหนึ่งแต่เขายังไม่พร้อมจริงๆค่ะในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์เป็น commitment ตัวเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครเพราะเขาน่าถ้าเขาไม่เป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักนะเขาก็จะเป็นคนที่น่าจะยังไม่ได้ลืม connection เก่าแบบ 100% ขนาดนั้นน่ะ กับคนมีแฟนนะคะ คือเขาน่าจะรู้สึกว่า เขาเป็นห่วงคุณมากๆมากๆๆๆๆๆๆอะ เขาส่องและดูคุณตลอด ความสัมพันธ์เนี้ยเขาคิดจริงๆนะว่าจะอยู่กันเป็นครอบครัวหรืออยู่กันในระยะเวลายาวๆหรืออยู่กันแบบจริงจังเลยแต่ว่าบางครั้งเขามองเห็นความเป็นเด็กหรือมองเห็นเรื่องบางเรื่องที่แบบเฮ้ยถ้าคุณเป็น คนที่จะอยู่ไปในชีวิตเขาตลอดคุณจะสตรองได้ขนาดนั้นไหมเขาจะไว้ใจคุณในการตัดสินใจได้ขนาดนั้นไหมเขารู้สึกถึงความเป็นเด็กในตัวคุณและเขาก็เป็นห่วงคุณในเรื่องของเพื่อนด้วยนะคะบางคนเขารู้สึกว่าแบบเพื่อนหรือคนที่อยู่รอบตัวคุณน่ะดีกับคุณจริงๆหรอหรือโอเคกับคุณจริงๆหรอเขาดูเป็นห่วงคุณมากๆเลยโดยเฉพาะในเรื่องของคนและบริวารที่อยู่รอบข้างคุณเนี่ย ทีนี้กับคนคุยที่สาบสูญนะคะ เขาบางคนมีการบล็อกไม่คุณบล็อกเขาก็เขาบล็อกคุณเนี่ยแหละ เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากจะได้ความสัมพันธ์นี้แล้วหรือเขารู้สึกว่า ความสัมพันธ์นี้มันไม่น่าจะไปต่อกันได้แล้วนะคะตัวเขายังอยากกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งบางคนเนี่ยคุณอาจจะมีการบล็อกเข้าไปด้วยซ้ำหรือมันมีเรื่องของการบล็อกกันอาจจะไม่ใช่ทุกช่องทางอาจจะเป็นบางช่องทางถ้าไม่บล็อกกันจริงๆมันก็จะเป็นการบล็อกทางความรู้สึกทุกครั้งที่เขา take action หรือเขาจะกลับมาในชีวิตคุณมันจะเกิดเรื่องอะไรแบบปุบปับกระทันหันตลอดให้มีเรื่องให้ต้องแบบแยกกันไปอะ ตัวเขา ยังไม่เคยที่จะคิดจะตัดคุณออกจากชีวิตแบบจริงๆจังๆเลยนะคะ แต่ทุกครั้งพอมันจะดีอ่ะมันก็จะมีเรื่องบางอย่างให้ความสัมพันธ์ของคุณมัน toxic มันเลยทำให้เขากล้าๆกลัวๆมากๆเลยในการที่จะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้งเหมือน energy ของคุณนะจะไม่โอเคกับเขาแล้วแล้วไพ่มันขึ้น3ถ้วย reverse นกว่าเขาน่าจะรู้สึกว่าคุณอาจจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือมีใครเข้ามาในชีวิตแล้วในระดับหนึ่งแล้วก็ happy กับชีวิตตัวเองแล้วในระดับหนึ่ง ขอดูแฟนเก่าหน่อยนะคะ แฟนเก่าของคุณคนนี้เขารู้สึกว่าที่ผ่านมาความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะเปราะบางทั้งคุณแล้วก็เขา คุณน่าจะคบกันในเวลาที่วัยหลายๆอย่างหรือการเติบโตหลายๆอย่างในเรื่องของความรักยังไม่มากพอวุฒิภาวะหลายๆอย่างในเรื่องของความรักยังไม่มากพอเขาอยู่ในโหมดทำใจนะคะแล้วเขาก็อยู่ในโหมดที่กำลังเดินไปกับชีวิตตัวเองแต่ตอนนี้ เขาไม่ได้สามารถที่จะเดินได้ขนาดนั้นนะคุณยังอยู่ในความคิดของเขาเขายังรักคุณยังคิดถึงคุณแต่ เหมือนความสัมพันธ์มันเปราะบางเกินกว่าที่เขาจะกลับมาแก้ปัญหาในความสัมพันธ์นี้เขา plan จริงๆเขาอาจจะปรึกษาเพื่อนในการที่จะติดต่อสื่อสารมาหาคุณแต่เต็มที่เขาก็มาแบบไนท์ถือดาบอะมาไวไปไวนะคะเพราะเขาไม่กล้าที่จะสม่ำเสมอกับคุณน่ะ ไปลุยกันต่อ สำหรับไพ่กองที่4โอเค เขามีอะไรอยากจะบอกคุณคะ มาดูคนที่แอบชอบกันก่อนนะคะหรือคนที่แบบ ความสัมพันธ์แบบกับคนที่แอบชอบ ตอนนี้สิ่งที่เขาโฟกัสจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของความรัก เขาโฟกัสในอนาคตตัวเองโฟกัสในชีวิตตัวเองโฟกัสในเรื่องของการเติบโตของตัวเองตัวเขาอะชัดเจนมากว่าอยากสร้างอนาคตที่ดีให้กับชีวิตตัวเองค่ะเขายังไม่พร้อมเลยในเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์กับใครแบบจริงๆจังๆถามว่าเขาโอเคไหมถ้าคุณจะเข้าไปในชีวิตของเขา เขาโอเคที่จะไปเจอโอเคที่จะไปไหนมาไหนแต่ถ้าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปอีกขั้นน่ะตัวเขายังไม่พร้อมที่จะดูแลใครจริงๆเพราะเขายังอยากแบบหนึ่งยังอยากเที่ยวยังอยากใช้ชีวิตยังอยากเต็มที่กับชีวิตเขาอยู่นะตัวคนคนนี้เขาไม่ได้มีกำแพงในเรื่องของความรักหรอกแต่ว่าเขายังอยาก คือเขารู้ตัวว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างให้อิสระกับชีวิตตัวเองมากๆใช้คำนี้ดีกว่า นะคะ ไปดูกันต่อกับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เหมือนเขามองเห็นอนาคตบางอย่างในความสัมพันธ์นี้กับคุณน่ะ บางคนเลิกคุยกันไปแล้วแล้วก็วนกลับมาคุยกันใหม่แต่คนคนนี้ประเด็นคือตัวเขาส่องดูคุณตลอดอาจจะส่องคุณผ่านโซเชียลมีเดียส่องคุณผ่านช่องทางอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขารู้สึกว่าเขาอยากให้คุณระมัดระวังในเรื่องของคำพูดหรือในเรื่องของการสื่อสารนิดนึงเหมือนคุณกับเขาอ่ะมันมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารกันมันก็เลยทำให้พอความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปอีกขั้นเขาเลยยังไม่มั่นใจ 100% เช่นคุณสื่ออีกอย่างเขาตีความเป็นอีกอย่างหรือเขาสื่ออีกอย่างคุณตีความเป็นอีกอย่างมันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ เอ๊ะ ทำให้เขารู้สึกว่าเอ๊ะความสัมพันธ์นี้มันจะ work ไหมมันก็เลยทำให้เขาเข้าเข้าออกออกกับชีวิตคุณน่ะ กับคนมีคู่กันนะคะ เขาอะมองเห็นอนาคตกับคุณจริงๆแต่เขาก็รับรู้ได้ว่าอาจจะเป็นผู้ใหญ่ในบ้านไม่ก็คนผู้ใหญ่ในบ้านไม่ของคุณก็ของเขาอะที่ไม่ค่อยโอเคกับความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเท่าไหร่ ไอ้ลำพังเรื่องของตัวคุณกับเขาเนี่ยเขาไม่ห่วงอะไรเลยค่ะแต่บางคนมีปัญหาในเรื่องของหนึ่งสถานะความมั่นคง ไม่ว่าจะเป็นสถานะการเงินของคุณไม่ก็เขาสองมีปัญหาในเรื่องของผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเข้ามามีบทบาทในความสัมพันธ์มันเลยทำให้เขาแบบ คือเขามองว่าคุณเป็นโอกาสสำคัญที่เข้ามาในชีวิตเขาเลยนะเขาเห็นอนาคตกับคุณด้วยแต่เขาไม่แน่ใจว่าคนรอบข้างหรือคนในชีวิตคุณน่ะจะ support หรือสนับสนุนให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาอ่ะมันประสบความสำเร็จไหมแต่เขาอ่ะคิดเยอะนะคะแล้วเขาประเมินข้อดีและข้อเสียในความสัมพันธ์นี้หนักมากๆเพราะเขายังอยากสร้างอนาคตกับคุณ ทีนี้มาดูกันกับคน คุยที่สาบสูญ คนคุยที่สาบสูญของคุณคนนี้เขา น่าจะมีการเริ่มต้นใหม่บางอย่างกับชีวิตเขาแล้วนะคะ เขาดูเหมือนแบบน่าจะตัดสินใจในระดับหนึ่งกับความสัมพันธ์นี้แล้วล่ะ ไม่รู้ทำไมเขาถึงรู้สึกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นเรื่องเพ้อฝันนะคะหรือถ้ามันพัฒนาต่อไปอีกขั้นมันน่าจะไม่ work หรือน่าจะไม่โอเคบางคนน่ะเขาอาจจะกลับไปคบกับแฟนเก่าหรือกลับไปดีลกับคนเก่าๆในชีวิตเขาเรียบร้อยแล้วแต่เขารอเวลานะคะรอเวลาอะไร โอ้ คือนกว่าเขารอเวลาที่แบบ ถ้าความสัมพันธ์เก่าของเขาไม่ work หรือกับคนเก่าๆมันไม่โอเคเนี่ยเขามีเกณฑ์ที่จะวนกลับเข้ามาในชีวิตของคุณอีกครั้งสาเหตุเพราะ1เขาน่าจะรู้ว่ายังไงคุณก็ยังอยู่ตรงนั้น2ตัวเขาเองก็น่าจะรู้ว่า เขาอะก็ยังรู้สึกดีๆกับคุณอยู่แต่แค่ความสัมพันธ์มันดูไม่ work เท่านั้นเองอะ แล้วกับแฟนเก่าล่ะคะ บางคนเนี่ยนะคะรักไปเจ็บไปเอาจริงๆบางคนยังติดต่อกันอยู่ยังเป็นเพื่อนกันอยู่หรือยังแบบมีกันในชีวิตอยู่บางคนยังต้องทำงานร่วมกันความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันมีการตกลงเพื่อหาความชัดเจนในความสัมพันธ์แล้วอะ เขารู้สึกเลยว่าความสัมพันธ์เนี้ย มีคนที่โอเคมากๆกับจุดที่เป็นในตอนนี้แล้วคนที่เจ็บมากๆกับจุดที่เป็นในตอนนี้แต่เขาไม่รู้ค่ะว่าเขาจะแก้ปัญหายังไงรู้สึกผิดกับคุณไหมก็รู้สึกผิด รับรู้ได้ไหมว่ามันมีเรื่องของความเศร้าในนี้ก็รับรู้รับรู้ไหมว่าตัวเองยังรักคุณก็รับรู้แต่มันเหมือนกับพอความสัมพันธ์เนี้ยถ้ามันจะไปต่อในเรื่องของการเป็นครอบครัวเขาไม่สามารถให้คุณได้หรือไปต่อในระยะยาวเขาไม่สามารถให้คุณได้เขาเลยรู้สึกว่า จุดที่จบในตอนนี้มันน่าจะแฟร์ทั้งกับตัวคุณแล้วก็กับตัวเขาแล้วไปกันต่อนะคะกับไพ่กล่องที่5อุ้ย เลือดใหม่เมื่อกี้ ชอยี่นะทุกคน มาดูกันเขามีอะไรที่อยากจะบอกคุณคะ โอเค กับ คนที่แอบชอบแล้วกันนะคะกับคนที่แอบชอบเนี่ยตัวเขาเหมือนตอนนี้ภาระหน้าที่ในการรับผิดชอบเขาอะค่อนข้างหนัก บวกกับเขาอาจจะเป็นคนที่มีปมในเรื่องของความรักมามันเลยทำให้เขาระมัดระวังตัวมากเลยในการที่ใครจะเข้าหาเขาหรือเขาจะเข้าหาใครเขาดูชัดเจนมากว่าอาจจะยังไม่อยากให้คุณคาดหวังอะไรกับเขามากเขาเป็นคนชูซี่ค่ะเขาเป็นคนเลือกเยอะเขายังอยากเลือกคนที่ดีที่สุดคนที่ใช่ที่สุดคนที่ตอบโจทย์ที่สุดเขาไม่อยากคบเล่นๆแล้วอ่ะเขาโอเคนะถ้าคุณจะเข้ามาศึกษาเข้ามาพูดคุยเข้ามาเรียนรู้หรือรู้จักเขามากขึ้น การเจอกันบ่อยๆอะค่ะมันถึงจะทำให้คุณกับเขาได้พัฒนาแต่ทีนี้คุณต้องยอมรับในเงื่อนไขอย่างหนึ่งว่าเขาเป็นคนเลือกเยอะแล้วเลือกมากๆสาเหตุที่เป็นแบบนั้นเพราะเขาไม่อยากให้มันพังเหมือนรักเก่าๆเขาที่เคยผ่านมาแล้ว กับคน คุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ตัวเขายังอยากแบกความสัมพันธ์นี้ไปนะคือยังอยากมีคุณในชีวิตอะแต่ทีนี้เขาไปแบบสับสนมากเลยค่ะคือเขาอยากพูดคุยอยากสื่อสารอยากไปไหนมาไหนกับคุณอยากใช้เวลากับคุณบางคนทำหลายๆอย่างเหมือนแฟนแล้วแต่แค่ไม่มี status ทำไมเขาถึงไม่ให้ status อะคะ เขายังอยากคิดก่อนคือบางคนอาจจะใช้เวลาด้วยกันและเป็นความสัมพันธ์ที่ตอนนี้ มันน่าจะแบบมากกว่าเพื่อนและแต่ว่ายังไม่ใช่แฟนนะคะ ทีนี้เขาอะยังอยากคิดก่อนเพราะเขากลัวว่า ถ้าโอเค ถ้าเกิดว่าเขาเนี่ยไปทำอะไรลับหลังหรือไปทำอะไรให้คุณผิดหวังทำอะไรให้คุณเสียใจอย่างน้อย status ที่มันเป็นความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอะมันก็ไม่ได้ทำให้คุณและเขาเจ็บกันมากนะคะหรือคุณจะทำอะไรลับหลังหรือคุณจะไป คุยกับใครอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ทำร้ายกันมากอะ แต่ว่าหลายๆคนบางคนน่าจะทำอะไรเหมือนกับแฟนกันในระดับหนึ่งแล้ว ทีนี้กับคนที่เป็นแฟนกันนะคะ เขา รู้สึกจริงๆนะว่าเขาน่าจะดูแลคุณน้อยจริงๆอะ หรือเอาใจใส่คุณน้อยจริงๆเวลาเขาดีเขาก็ดีใจหายเลยค่ะเวลาเขาแย่เขาก็แย่ใจหายเหมือนกัน เขารักคุณไหมเขารักคุณค่ะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้อะไรหลายๆอย่างคุณอาจจะยังไม่ใช่คนที่ตรงกับ type หรือตรงกับสเปค แต่เขามองว่าคุณเป็นคนคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญในชีวิตเขาบางทีเขาอาจจะหงุดหงิดใส่คุณบ้างบางทีเขาอาจจะง้องแง้งใส่คุณบ้างแต่บอกได้เลยว่าเขาไม่เคยคิดไม่ดีกับคุณสักครั้งหรือทุกครั้งที่เขาพูดออกมามันเป็นเพราะอารมณ์เขาไม่ได้ตั้งใจแล้วก็ไม่ได้เจตนาที่จะทำร้ายความรู้สึกคุณแล้วเขาเห็นนะคะเห็นในสิ่งที่คุณทำแล้วเขาเองก็รู้สึกผิดเหมือนกัน กับคนคุยที่สาบสูญ บางคนยังคุยกันอยู่แต่จะเป็นการคุยในลักษณะของเพื่อนเพื่อนร่วมงานคนในชีวิตที่แบบ ก็ยังมีกันและกันในชีวิตหรืออาจจะเป็นอีก connection หนึ่งว่ายังเห็นกันและกันในชีวิตก็ได้เหมือนกันนะคะคุณเองก็ยังเห็นเขาเขาเองก็ยังเห็นคุณตัวเขาอะ เหมือนตอนนี้ตัวเขาอยากอยู่นิ่งๆเพราะว่าเขาน่าจะมีการเริ่มต้นใหม่หรือว่ามีใครบางคนเข้ามาในชีวิตเขาแล้วนะคะ คนคุยที่สาบสูญของคุณนะเขาบอกว่าเขาน่าจะยังประทับใจในตัวคุณอยู่มีบาง moment จริงๆค่ะที่เขารู้สึกแบบเฮ้ยชอบจังเลยประทับใจคนคนนี้จังเลยมีบาง moment จริงๆที่เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนในแบบที่เขาแบบ เหมือน Six of Wands เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีคนเข้าหาเยอะหรือเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ เป็นคนฮอตๆเป็นคนป๊อปในระดับหนึ่งอะนะคะ แต่ตอนนี้ตัวเขาอาจจะต้องไปพยายามในอีก connection หนึ่ง ก่อน ขอดูหน่อยเขามีอะไรอยากบอกคุณเพิ่มไหมคนคุยที่สาบสูญ ตัวเขาคิดถึงคุณนะคะ ไพ่มันขึ้น The Magician เขาจับตาดูคุณตลอดเลยว่าชีวิตคุณเป็นยังไงบ้างตัวเขาอยากให้คุณมีอนาคตที่ดีประสบความสำเร็จในชีวิตและสมหวังกับสิ่งที่คุณคาดหวัง กับแฟนเก่ากันนะคะ บางคนแฟนเก่าคุณเขายังทำใจไม่ได้เลย บางคนเลิกกันทั้งที่ยังรักบางคนเลิกกันทั้งที่ความสัมพันธ์มันแบบมันยังมีความรู้สึกดีๆซึ่งกันและกันแต่สิ่งหนึ่งที่เขาอยากให้คุณทำคือ อย่าไปยึดติดกับเขาสาเหตุที่เป็นแบบนั้นนะคือเขาโอเคที่จะประคองคุณไว้ในชีวิตในฐานะของความเป็นเพื่อนถ้าคุณถามว่าคนคนนี้ยังรักคุณไหมเขายังรักค่ะคุณถามว่าเขา move on ได้ไหมยัง move on ไม่ได้ 100% จากความรู้สึกแต่โน้ตจะให้คุณดูไพ่นี้8ถ้วยมันเป็นการเดินออกจากสิ่งที่ยังรักคุณบางคนเลิกกันทั้งที่มันยังมีความรักอยู่ตรงนั้น เนี่ยตัวเขายังรักคุณแต่เขารู้สึกว่า ถ้าไปต่อในความสัมพันธ์นี้ก็รังแต่จะเจ็บทั้งคู่บางคนมีปัญหาในเรื่องของระยะทางบางคนมีปัญหาในเรื่องของการสื่อสารบางคนมีปัญหาในเรื่องของไลฟ์สไตล์ แล้วมันเลยทำให้เขารู้สึกว่าไม่อยากทำร้ายกันแล้วอะอย่างน้อยถ้าวันหนึ่งเขาพร้อมวันหนึ่งคุณพร้อมอาจจะกลับมาเป็นเพื่อนกันก็ได้อะไรประมาณนี้อันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะ โอเคจบไปแล้วนะคะกับคลิป Pick a Card ของเราในวันนี้นะคะขอบคุณทุกคนมากที่กดไลค์ Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจกับ Channel Bird Eye View เดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิป Pick a Card รอบหน้านะคะจะเป็นหัวข้ออะไรก็ต้องไปรอดูกันนะจ๊ะวันนี้นกไปแล้วสวัสดีค่ะ